โอเคนะครับอันนี้เป็นกระบอกนะครับก็อาจจะเป็นแนวตั้งเหมือนเครื่อง ดี เอส ดี เอส สองพัน นะครับถ้าเป็นแนวนอนก็จะเป็นเครื่องเฮกบอนนะครับ ก็โอเคนะครับสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับสายคำว่าสายเนี่ยยาวสองเมตรนะครับหรือว่า สามเมตรสี่เมตรก็แล้วแต่นะครับกระบอกมันความจุคงที่อยู่ที่สามร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ข้างในก็จะมีโอลิงนะครับผมไม่ได้วาดโอลิงไว้นะครับก็คือแกนสีแดงเนี่ยจะเป็นเวลาเราปล่อยนะครับลมเข้าเพื่อดูดดูดควันดำขึ้นมานั่นเองลุกเข้าไปแบบนี้นะครับอากาศก็จะออกด้านขวามือนะครับเดี๋ยวดูหน้าต่อไปนะครับ โอเคสมมุติว่า เอ่อมันเคลื่อนที่แล้วเห็นไหมเคลื่อนที่ปุ๊บเนี่ย ลมขึ้นนะครับสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยก็คือเป็นอากาศที่ถูกดูดเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าสายเรายาวมากเนี่ยก็บอกมันคงที่นะครับผมเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้มันขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสมมุติว่ามันเอออันนี้อันนี้เป็นอีกรูปหนึ่งไม่เป็นไรโอเคนะครับ อ่ามัน มันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสายเนี่ยมีผลมากเลยนะครับถ้าถ้าสมมุติว่ากรณีที่เราคุยกันเนี่ย สายแตกตรงกลางแล้วตรอเนี่ยเอาสายไปซ่อมพอดีจังหวะที่พี่เข้ามาตรวจเนี่ยอันนั้นมันโดนอยู่แล้วครับเจ็ดวันแต่กรณีที่สมมุติว่า ตัวกระบอกคงคงที่แล้วก็ใช้งานมาในระยะเวลาหนึ่ง ห้าปีสิบปีโอลิงเนี่ยนะครับที่อยู่ บนแกนเหล็กวงกลมเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสึกบ้างเพราะนั้นโอกาสที่มันจะฟิต ตัวกระบอกข้างนอกเนี่ยเพื่อดูดลมเข้าเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลงเพราะฉะนั้นสายเนี่ย มันก็มีผลนะครับก็คือถ้าสายยาวมากนะครับก็เวลามันดูดขึ้น มันดูดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ มันก็ ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ ก็อันนี้คือทำคลิปออกมาในกรณีของเครื่องวัดควันดำแบบทึบแสงตัวนั้นสายจะฟิกอยู่ที่เมตรห้าสิบหรือว่าเมตรสามสิบนะครับตัวนั้นมันใช้พัดลมดูด นะครับเป็นปั๊มดูดเพราะฉะนั้นตัวนั้นยิ่งยิ่งมีปัญหาใหญ่ก็คือว่าถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางเยอะนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเยอะแล้วสายเรายาวเนี่ยนะครับก็ กรมกรมเวลาขอสเปคเนี่ยก็จะดูตามที่เราขอความเห็นชอบไว้นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น มันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงถึงโอปาเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีอันนี้ทำตัวกระบอกให้ดูก่อนนะครับ